กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาฮับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย หน้าตาก็บู๊ย บ่อยากสิว่า ป้า ไอคิวได้ของเล่นใหม่ป้าลุง น้องคำซื้อมาให้ คิวเอ้ย เป็นอะไรนะ ขาส่ำขาสูงบ่ ย่านไข่แตกบ่ มันสิถึกตาน้องลูก โอ้ คิวเอ้ย บ่อยู่น้อง บ่อยู่น้อง พู้น ขากะลากกับดินพู้น อย่าขึ้นแล้ว อย่าขึ้นแล้ว น้องออก ให้แม่เอาน้องออก อย่าพึ่ง ให้แม่เอาออก เพิ่นได้รถใหม่ น้องคำซื้อมาให้เพิ่น <laughs> ขา <laughs> เราจนเก้อได้บังได้นี่ <laughs> ขาลากมาอย่างเดียว
ว่ามึงมาเกิดอะไรขึ้น เบิ่ง ใส่แขนขาอยู่ใส่ อุ้ย
เอาขึ้น เอ้ย เนยบัดนี้
สวัสดีพี่น้อง
อยากไป
มากินข้าวลูก
มากินข้าวแล้ว กินข้าว กินข้าวกับหยังเนาะ เมนูเพิ่นนี่เนาะ
ทำแล้วเนาะ ยำซีนนะ
กินข้าวกับอันขัวจุจี่ มื้อเช้านี่สิเพิ่นไปขุดป้าลุงเอ้ย
ขึ้นรถลูก ขึ้นรถ
แซ่บมันๆ เนาะ จุจี่เนาะ คิวเอ้ย อุ้มน้องเข้าหน่อยร้อย
อย่าเหยียบนะ อย่าเหยียบนะ
พู้น กดอันนี้ก็ออก
อีก เอามาพี่เลย มา มา มา
มา มา มา มาขี่มา มา ไอคิวแนมนำบาดนี้
อย่ากินเด้อ ไปกินอ่ะ
มันสิคาคอ
มันดูดก้น
คิว ไอคิวแนมนำ มึงดูให้เกิบบ่บางแล้วบ่มันทูนะ บ่มีอยู่แข้งอยู่ขา นั่งไปอย่างเดียว เออ
ปักมือเอาอีก อยากหายบ่
นั่น เริ่มแล้ว เริ่มจะขึ้นแล้วบ่จัก พี่น้องเอ้ย เฮาเอาให้ขึ้นครั้งแรกนะ เพิ่นนั่นตกใจ เพิ่นย้าน เพิ่นบ่เคย
เมื่อยอุ้ม
เริ่มแล้วเฮ้ย เริ่มจะขึ้นแล้วนะ แนมนำเลย
ไปบ่ ขึ้นรถบ่ลูก
พากันกินข้าว หลานสาวก็หิวข้าว โอ้ยเนาะ น่าจะไปติดจักจั่นเนาะ ไปว่าไปติดจักจั่นเฮ้ย
ไป ไป ไป
แม่น
กินลูกกิน เจ้าก็จะกัดลายแขวเจ้าบ่ดีกะ
แม่น ไอคิวกะแนมนำ ไอคิวกะแนมนำ มาเลยแม่ร้อย เพิ่นแนมนำ
เอาลูกมา เอามา มาเร็วเร็วเร็ว
เพิ่นแนมนำ น้องเอาเมย ไอคิวเอาขึ้นครั้งแรกเพราะว่าหาเห็นเฮาเอามาน่ะเด้ มันปรับได้อยู่บ่เนาะเลยนั่นน่ะ คือสิได้แต่บ่ได้ปรับดอกเพราะว่าไอคิวขาสั่น
มาดูมาดู มานั่งได้
ฮะ
กินทางหนึ่งเอียงไปได้ เอามาแม่เลยอ่ะ มันสั่นระบายขึ้นได้โหลดให้น้องขึ้นได้นี่
ไม่อยากเห็น
กินข้าว
เฮ้ย ยังมาพี่เจ้าค่ะ
ให้ป้ามึงนี่ล่ะ ให้ป้ามึงดูรถนะ
เดี๋ยวตัวสีแดงมาหาตรงกลางนะ ไม่ใช่สีแดง
เขาเจาะ เออ บ่ได้
บ่ได้เนาะ
ให้ช่วยเลย ให้ชอบอยู่
แค่บ่ให้พ่อมันมาเจาะค่ะ
สูงหรือต่ำก็ส่ำนี้
แม่น
มาตรฐานแล้ว
แม่น
อะไร
เอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ มา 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 มาแม่
เพิ่นมัก เพิ่นมัก แล้วหิวข้าวบ่ สงสัย
ข้าวแป๊บเดียวไก่เบิด
ไก่เบิดเลย ยายเฮ็ด
งัวกลับมาเบิดแล้ว
คิว คิวเอ้ย คิวเอ้ย
แบบบ่ดี บ่ดี
แม่น
ว่าแต่ลูกเขาหลานเขา
ป้าลุงน้องคำสิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่อนเพิ่น พ่อน้องอาเนยเพิ่นเทห้องน้ำเพิ่นเนาะ หมากม่วงก็ดกดก หลังจากที่ว่าฝนน่ะหยาตกเนาะ ท้องฟ้าแจ่มใสมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นเฮ็ดหยังเด้อันเนาะ พอจะกินข้าวเที่ยงแล้ว อ๋อ คิดว่ายังบ่ได้กิน มาพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเทพื้นห้องน้ำเพิ่น พ่อใหญ่จ่อยมาซอย มาข้างทางนี้เฮือนครัว เฮือนครัวแม่อาเนย
ถ้าเราเคียง คนที่พูดมาก
เตียง
เคียง เฮ้ย บ่ต้องเคียง
<laughs> เตียงเหล็ก เอ้า ยังหลายบ่ จั่งสิพอหรือพอแล้ว
บ่พอ ซบใหม่แล้ว
เออ พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นมาซ่อยพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าเฮ็ดฮั้วแล้วเนาะ เพิ่นก็บ่ได้พักเลย มื้อนี้เพิ่นก็ไปเฮ็ดฮั้วคือกัน มื้อนี้ก็ได้ เฮ็ดแล้วแล้วพ่อ ฮั้วพ่อ โอ้ แล้วแหละป้าลุงเอ้ย เพิ่นไปตอกหนามอิหยังแหละ เอาหนามเอิบใส่แถวข้างๆ มันนั่นแหละ
ยังไงสองอันยังอยู่บ่ ยังไงสองอันยังอยู่บ่
ใหญ่เฮายังอยู่มาแล้ว
โอ้
เอาอยู่พี่น้อง
เฮ็ดซ่อยกัน พ่อเฒ่ากับลูกเขย พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นเฮ็ดซ่อยนะ น้ำไหลลงไปทางพุ้นเลยเด้เนาะ เผื่อน้องอาเนยอยู่ก็พอดีแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีแห้งแล้ว เผื่อแม่น้องอาเนยได้ลูก เผื่อแม่อาเนยได้ลูกพอดีแห้ง เพิ่นก็สิได้ใกล้สิได้คลอดลูกแล้วเนาะ วิธีเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็บ่
สบายดีพี่น้อง สมปูนพี่น้องเอ้ย
แม่น สมปูน
กรรมกร กรรมกร
พ่อใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นคนหลิ้นแล้วนั่นน่ะ ไอคิวขาบ่ถึง ล้ออันนี้ เป็นตาหัวหยังวะ บ่
พอ บ่ปั่นหยาบบ่ เอามันก้านมาเนาะ เครื่องหัวปั่นกัน
ให้แจ้งมาปั่นหยาบเอา
ปั่นมันเลยน้ำมันลื่นมันหมดไหน
เดี๋ยวก็ขัดมันหน่อยเนาะ
เดี๋ยวบ่ขัดแล้ว
อ๋อ
ปั่นหยาบไปเลย
อ๋อ เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้น้องคำก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไป ป้าลุงเอ้ย ฝากเบิ่งฝากชมเนาะ